สัพพพุทธานัง กราบทักทายสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวเล็กบ้านนา channel เนาะ สบายดียามเช้าบ่ว่าพี่น้องจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ พบพ้อกับบ่าวเล็กกับบรรยากาศเช้าๆก็เช้าเด้พี่น้องเอ้ย มันก็หกโมงห้าโมง บ่าวเล็กรู้เมื่อแต่สี่โมงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย รู้เมื่อมาก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าอากาศฝนมันก็ตก ฝนตกหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่บ่รู้ว่าทางอื่นก็สิตกคือกันบ่แต่ว่าทางบ้านบ่าวเล็กนี่ตกได้สองสามมื้อแล้ว น้ำเต็มไร่นาพี่น้องเอ้ยเต้นเต็มทีบเลย ล้นเบิดเลยแถวไร่นา น้ำห้วยก็จนแตกพังเนาะ เหลียวไปก็น้ำขาวมาลานอยู่ อ่ะมื้อนี้สิพาพ่อพี่น้องไปชมบรรยากาศ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็มื้องามยามดีเนาะวันที่สิบสี่เดือนหก มื้อนี้ก็สิได้ ไปเฮ็ดช่วยเวียกเรือนแม่เฒ่า เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเรือนบุญพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญเรือน ปีหนึ่งก็เฮ็ดเทื่อหนึ่งบางทีก็สองปีเฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะก็แล้วแต่ เรามีเงินมีคำพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮ็ด มื้อนี้ก็เลยว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะหยุดงานก็เลยสิได้ไปช่วยเวียกอยู่เรือนแม่เฒ่าเนาะ คันบ่ไปก็ย้านเพิ่นเว้าพี่น้อง <laughs> ปกติบ่าวเล็กก็บ่ค่อยได้หยุดดอกพี่น้อง ไป บ่าวเล็กก็บ่ได้ลงคลิปหลายเดือนแล้ว บ่รู้ว่ายังสิมีคนเบิ่งหรือบ่เนาะไป เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศในในไปช่วยเวียกเขาตอนเช้าพี่น้อง ไป ไปเบิ่งนำกันบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องแต่ว่าอันนี้ค้างหวดข้าวปะไว้เนาะ ปะให้น้องสาวเบิ่งไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องบรรยากาศในงานสิมีไผมาได้บ่ยามเช้าจั่งซี้ โม ก็เลยช่วยใส่ติ๊บนั่นเด้อ มึงจะปะมันแล้วได้ สิกแหละ ไปไม่ได้ไปซอยเวียกอยู่งานพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดอยู่ฮ้อนในงานเด้อพี่น้องบรรยากาศยามเช้า จ๊ะเอ๋ หลานสาวหลานสาวบ่เล็กเองเนาะ
ว่าเฮาเศร้ามันคือติดกันว่า
บรรยากาศยามเช้าฝนรินพี่น้องเอ้ยสองสามมื้อนี่ นี่นั่นน้าบ่าวของบ่าวเล็กเองเนาะ พี่น้องน่าจะเห็นอยู่บ่าวเล็กเอาลงให้เบิ่งให้ดูอยู่ เพิ่นกำลังสิขังนะพี่น้องเพราะว่าฝนฟ้า <laughs> สิเฮ็ดหยังนี่ บ่ อ้าวสัมภาษณ์หน่อย กำลังสิตอกกันนะ ตอกมุงฝาพี่น้องเพราะว่าฝนฟ้าเนาะ เพราะว่า มื้อนี้แม่นมื้อเตรียมงานพี่น้องเอ้ย เตรียมงานมื้ออื่นแม่นใส่บาตรเนาะตอนเช้า ก็สิตั้งวางนี้แหละพี่น้องใส่บาตร นั่นแหละ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง
เดี๋ยวไปยังดอกกังเวน
ตะวันน่ะนอนนะ
อืม อืม
ยังไปเตะเลย ผมเตะนี่พอดีนะฮักเป็นกล้อง
แต่พ่อ เพื่อนเล็กไม่ได้ขับแต่พ่อเหมือนกัน
ตัวเอาตัวนี้หนีก่อน
มาเรียนเรียกกัน
ไม่อยากว่าเสียไปเสร็จ อะไรก็บอกไป
ตอนแรกตัวเอาตัวนี้หนีก่อน เล็ก เจ้าเอารถจักรมาเลยไปใส่ถอกอยู่พุ่น ถอกอยู่สวนผม ฮะ เอารถจักรจะเอาไปถอกอยู่สวนไหม
ยัง ปูน
โคนเป็นงัว
เรียกบัวไปวัน
แต่มัน
มันบอกซื่อๆแต่มันบ่เฮ็ด
มันว่าว่าว่ามันเนี่ย
อยากให้เรียกไปบ่เลยไป กล่องเล็กว่า เออกล่องเล็ก
ขี่ไปตอนนี้กันนะใส่กันเลย กินกับพี่เอาไว้กินกับมดกับต้นเรื่องเงี้ยอยู่นะ
เอาเบิ้ลอะไร
แม่
ได้นะ
จ้า เช้านี่เรียกแลนจะพูดอีกเช้านี่ ปาดคอชูน่ะ คนจะที่ให้มาเข่าเอือน เอาแค่มือครับแลนไปรู้ แม่เลย
ประเภทอะไรจะกิน โต๊ะโต๊ะโต๊ะอันนั้นกินบ่ แต่ได้มีน้ำต้มเอาลงมาหมอน้ำต้ม บ่มันมีมันเฮามีซองหนึ่ง มันดีกว่ากระต้ม ใส่หักกินเลย ยา เดี๋ยวก็ยากับอัน แขกคนไร้
ยังหาโอ้ไปแต่ เก้าโมง ไปถึงยังหา
ไปเลยเลี้ยวไป เลี้ยวไอ้ดอน เลี้ยวไอ้ดอนนั่งกับ โอ้ลุง เหมือนกันเดียวเลยไอ้ดอน คือกาดเป็นยังไงข้างหลังนี่มันเป๊ะเลย พอดีเจ็ดยังเงินเลยตัวนี้ไฟติด
อันนี้ก็
การตัวนี้ไฟติดคุยบ้างตัวนี้แล้วมาเห็ดกินนี่ก็ได้ วางยังไง เห็ดกินเลย เดี๋ยวย่อ เยี่ยวสิย่อเตียงเนาะไม่ยิ่งเตียงเอาเตียงใหญ่ออกมา มันจะตั้งโต๊ะในหันเก็บเครื่องเก็บของของหมดตัวนะ จัดการเอง
พักกินเนี่ยพักกินเฮาก็บ่ได้อึด มีจากที่บอกกินมีพัก หอพักคืนนี้ฮะ กะหล่ำเฮาก็ยังบ่ได้ปอกบัดคนมาหลายๆผู้ชม
แต่แม่ครัว